จะอยู่คนเดียวบ่าาวอาเม่จะไปแห้ค่ะไปให้ไปให,ปห้อยู่ใช้ให้จะอยู่นี่จะบนุญานบ่บนุญาตอนุญาตคือเก่งแท้เออ กาบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่าวจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศกะขอย,ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองครูดอยอีกคือเขาคือเดิมพี่น้องเอ้กะเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องครูดอยอยู่ระหว่างทางจากเมืองพาวดมไปหาเมืองห้วยทรายพี่น้องเอ้เนาะกะคือครูดอยจะพาทีมงานของบบาวเตียงทองพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเยี่ยมยาม ทางบ้านของคูดอยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ามาหอดบอลนี่เนาะก็คือเอฟซีไล่ไล่ทานก็น่าจะคุ้นเคยพี่น้องเนาะก็คือเป็นทางเขาบ้านของน้องตูนต๊อกน้องลินท้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะนี่ป้าโทนี่กะตอนนี้คูดอยก็อยู่กับ ก็คือบบาวเตียงทองพี่น้องเลยเป็นเป็นเคสที่ว um ่าเอฟซีไลทานเนาะก็คือคอมเมนต์บอกคู่โดยบอกว่าให้คู่โดยพาทีมงานของบบาวเตียงทองไปหาน้องลินท้อนเนาะพี่น้องโดยสบายดีโดยสบายดีคู่โยโดยเดี๋ยวคู่โดยก็จะพาก็คือบบาวเตียงทองเข้าไปหาน้องลินท้อนแล้วก็น้องตูนต๊อกพี่น้องเลยบอกว่ามียังที่ว่าเราจะซวยได้นะช่วงนี้ เพราะว่าแต่ละพันม่านี่คู่โดยกายมานี่มาเข้ามาหาตลอดอแต่ว่าซวงนี่นี่ก็คือตั้งแต่เพิ่นแบบปะทะกันอยู่ภูพามน์ะปะทะกันไม่แหละทหารกับกลุ่มคนบดีเอออวังหันบ่แมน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 ตั้งแต่ซวงนั่นล่ะก็คู่โดยก็เลยบกกุก้าเพราะว่าอยู่แถวนี้มันอยู่ไซแดนระหว่างเมืองปักทากับเมืองพะอุดมล้ะก็ตั้งแต่ระยะงน,น,นั้นมาลกล้วก็คู่โดยก็บุก,ก้าเข้าไปคนเดียว ก็คือแบบนี้นั่นแหละเอาซค์มาคนเดียวล้วก็จะเข้าไปมันไม่ว่ามันอยู่ในป่าะนะกับุ้งว่าเพิินพะทะกันแล้วกะเพิินจะไปทิศทางใดฮะนะผ่ออานมากะเ,เคยมาเคยมาตลอดผ่านมานะแต่ว่าช่วงนี้โดนแล้วบ่ไดเข้ามาวันนี้เลยมีโอกาสพี่น้องเลยเลยจะผ่านบ่าวเตียงท่อก็คือเข้าไปเบิง่งมียังที่ว่าเฮาจะยิบยืน่นซวยเรือกันได้เนาะได้ๆมีนต่น้ำมันนี่แหละมันนี่ก็คือ แต่แบ่งฝันน้องๆเพิ่มน,นะโดยเอาปลาอาหารไปเดี๋ยวอันนึงจับก็ได้อันนี้นะ,ะดไ,ได้ปไเดินทางพี่น้องเลยบ้านนี้มาเอาอีกทุ่งหนึ่งมาก็ได้ทางนั้นมีนักพูดเอาอีกทุ่งหนึ่งมาก็ได้ได้บ้นะโอ้ได้ได้โอเคเลย ไปไปพี่หนอเลยูพี่นอเนาะรถคู่โดยก็คือมาอิงรถบาเตียงทองเลยพี่นอยเยนี่เอาไปเจใส่เลยสงตัวมตัวพี่นอเยเนาะเพราะว่าญาญาเาจมาหามใส่ท้ายรถก็เลยใส่ติดร้อรถเบาเตียงทองเลย อ้าทุกพี่น้อยทางเข้าโบรธรรมดาปกติไปทางทางนั้นเลยโดย,โดย <laughs> โปกติในแมนคูดอยเอารถขึ้นเมื่อได้พี่น้อยเนาะนี่เส้นทางเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็เอาขึ้นไปว่าได้พี่น่อยบิ่งเส้นทางโอ้โหโูกแมน อ่าโททางโซนี้ก็คือฝนตุ๊กนัก ป้าโทรนำก็ค่อนข้างใหญ่พี่น้อง่วงนั้นมันจะน้อยอนนมีแต่ข้ามอย่างเดียวแ <laughs> นะมนแต่ว่าอยู่บนนี้นี่มันมันสบายเรื่องน้ำไหลตลอดบนนั่นโดย มีปลาน้อยหลเลยนำตัวนี้ปาน้ยเลยเป็นปลาพันปลาก่งแบบนี้เลย บอลพันป่อยสัตว mm ์แม่นมีคนอยู่เฮือนบ่โดยดินทอนอยู่บ่ ือลินทอนด้สยซาเปิดบ่ลูกโอ้ยบ่เห็นแต่คนเอาไปนี่บเห็นคนอยู่ในใ้เพื่อนให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนหันล่างนีแมันคูคิวมาปุ๊กให้ตั้งแต่สองสามปีแล้วเพื่อนแหละ จะพ่อเลยเนะะาะคือว่าเทีปูนที่อย่างข้างนี้คือว่า,าโอเคใช่พี่องเนนะาะไปเปินดูจะคน่นอีนังด,ดูผู้เดียวบนโลกส้างว่าพี่น้องเลยอ๋อเิดดูผู้เดียวะจะเกาดูพอเม่เม่กันดิ แม่แม่ไปย้างลูกแม่ไปให้ดอูคนเดียว่ยอานบ่ใช่นะนอนัไนอกินอะอ่อสบายดีลูกล่ะสบายดีก็อยู่คนเดียวบ่อ่าแม่จะไปแทะค่ะไปให้ไปให้อยู่ชายห่า น no, no, อยู่ห้วยทุก่อนวะอ๋ออยู่ห้วยทุกโดยไม่แหละเพราะว่าบอนบ้านเมื่อกี้บ้านทางหน้ามันจะมีบ้านห้วยทุกมันมีน้ำห้วยห้วยทุกมันไปทำย,ยู่พูน okay. เออจะอยู่คนเดียวโบนโลก okay. เออกินข้าวและ no. กินกับยังกินกับปาก okay. ระปาโอ้นับชีนนะ้นะนับชิ้ปลานับชิ้ปลา ออกินกัะเบื้องชิ้นปลาใครเอามาให้ได้ลูกปะปปูมาให้อืมจะอยู่นี่จะบรญยานบริยาบรญยานคือเก่งแท้เออขอโทษได้ลูกเลยจะซื้อยังลูกล่ะลินทอนฮะลินทอนอายุจะปีเลยปีข่าเฮียนแลลูกอ๋อข่าวป่วยยัง ปลาชองโอเคปากรเฮงได้ลูกปากรเฮงเวลาเพิ่นทานปากรเฮงลูกย่านบ่ย่านระบาบ่บ่ย่านอ่ะเจ้คือบ่ย่านเป็นยังจ well. ังไม่ย่านเจ้าเจ้าฮ mm. ู้จักระบาวอยู่บ่เคยเห็นระบายเคยเห็นก่อนบ่เจ้าคือบ่ย่านเจ้าบ่ย่านคอยจับบ่ไม่หัวเจ้าบ่ย่านคอยบ่ เป็นยังบุญญาลูกเป็นยังบุญญาหนาแล้วเป่าโหดเปล่หนาก็โหดเปล่อือไม่รู้ไงให้มาพูดเพื่อนให้เจ้านี่ลุงลุงยังลุงกูคิวรอยอือลุงยังอันนี้จ็กบอกรอยลุงคือรอยลุงยังอันนี้ลุงเตียงเลยนี่เด้อ ไปซื้อลุงเตียงเด้อลุงเตียงนี่เหนื่อยไงไอ้ยูชามคนเนาะโดยไม่เล่าน้องก็ไปให้น้ำแม่เราบ่าลูกน้องไปให้น้ำแม่ว่าเจ้าคือบุไปให้น้ำแม่เฉลิมแม่ว่าไปแม่ไ่ให้ไปเพื่อนไปเห็ดยังให้ดุเพื่อนไปเห็ดยังอยู่ให้เฉยหยาบุกเข่าบ่ อ่กลางคืนเจ้ามีไฟใช้อยู่บ่มีเออไฟยังม่จะใช้แบบนี้เลยเออเจ้าของส่วนมาให้บ่ลูกอืมโอ้ยขี้นอ้อยเนาะมีใต้อยู่ใช่ไหมใต้อ,ตอ,อยู่ใส่หรอใ่เนาเดี๋ยวเฮนอกม,มีบ่างมามีเออโอเคเราคอยเชียวให้ไว้ให้ไว้ไใช้อยู่นอกเด้ออ้ขี้น้ยนอย chị mọc bóc mô bội <laughs> hạp chị nhanh hữu chị kỳ hương kìm dạng giữa bóng dạng ô phân trân bóng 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 bóng

ก็าบัวห่าเลย <laughs> อืมเอาสี <laughs> ่บววห่าหกบัวหกอันนี้ก็หกอันนี้ก็หกมาใช่กันเป็นเท่าไรห้าบววห้าเป็นเท่าไร Ờ, hốc vụ hốc, hốc, bên thái đai Thơm đi, chóng Ông ừ, mưu ừ. báo tiền hãy dưm đây nắp Hốc, hốc. <laughs> หบองเท่าเป็นเท่าไร6มาบวกกับหบือห้าบวกห้าเป็นเทไรเป็นสิเพิ่มอีกซองเป็นเทไรเออนั่นแหละิบองบบวเด้ออ่าเจ็บวเจ็ดเ้เพิ่มอีกซองอือ ชิ้นช่องเลยเพิ่อมอีกชองเป็นเท่าไหร่เออถูกต้องถูกต้องอา่าฮ่ดได้อยู่แ<ด>นะบบเพิ่นงงถ้าเอาบิ๊กเอาปื้มให้เพิ่ไนไล่น่าจะได้อยู่ในในบิ่งเกง่งนะเพิ่นตอบได้เกง่งเนี่ยอีราใหญ่าามา,อากอยากเป็นยังโลกเย็นยทุกมากอยากเป็นยังความฟันอยากเป็นยังฮะ <c oughs> บ่ฮู้ จะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครู่จะจะเป็นยังเป็นทหารตำรวจมีในคิดไว้ในใจบ่มีอยู่บ่เรียนจบมาจะจะเป็นยังจะหารเว้ย <c oughs> จะมวยยานปืนบ่ <c oughs> โอ้จะยิงได้บ่ต่อมต่อมตมยิงได้บ่ <c oughs> โอ้ยจะเก่งแข่อยยังบุกล้าเนข่อยยังย่ามอ,อ,อยู่บุยานเน <c oughs> าะ โอ้คือเก่งจ้ะเป็นยังจังจากเป็นทหารจกากบดทหาร่นปเะเทศเนี้ยหลบกันหลบก,กันเจ้าบุญญาตมา<บ>โอ้ยเจ้าบุญญาตถือปืนยิงตุ่มบ่โอ้เก่งท้เก่งเก่นอนกินนอนไง แล้วเ่าถามอย่างหนึ่งสิ่งที่เจ้าอยากได้ที่สุดในชีวิตเจ้าอยากได้อย่างไรโทรศัพท์เอาไปใหยังโทรศัพท์ไปไปโทรว่าพ่อฮามีถูกฮ่าพ่อฮาม่มันมีฉัี้นั่นโทรบ่ระเบเบิ้งคือปุ่มีฉัี้นั่นอยู่นี่มีอยู่บ้านผุ่มมีเอาบไปเจ้าอยากโทรอยู่นี่ได้โทรเอาไปโทรไปโทรอยู่ในบ้านพ่อ บัดจากโซ่เลยโซ่อยู่นบ้านบ่ความหมายของน้องเราเมนน้องไปเข่าเฮียนอยู่พุ่นแล้วก็เมย์กับน้องอยู่พี่แล้วก็ทาต้นแรงว่ามือใดมือหนึ่งกินหดแล้วก็โทรหาแบบนี้เด็กโทรหาเมย์น้องมันไปเข่าเฮียนอยู่พุ่นเนาะอดี๋เห็นได้บหมบ่นเมย์เจ้ามีแหรือเมย์เจ้ามีบ่เลยเมย์จะมีบ่โท่ศัพท มีตังโต๊ะมีน้อยแอนกับเขาได้อยู you know> ่เนาะโทรได้บะลกโอ้เก่งแท้ตังโต๊ก yeah> ับคู well> ่คิวเป็นผู้ใหญ่ใจบุญซื้อมาให้อือืมอโอเคป้าตุ๊ป้าชายมิจเตมาเตียงบ่ลายใหญ่กันหน้าเนี่ยยังมันขำมันมืกมิจเตจะเดินทางต่ออันนี้ดาเอาเอาหนี้ให้เดลูกเด้อเอาไว้สูน้องกับมีเจ้ากิน ก็มีเฉพาะเขากิน,นมีแม่มะให้ไปซื้ออันนี้โอ้ยอันนี้บนต้องซื้อขามาให้ลายด้วบ้านอืมไปกินบะหมีน่นมบ่อยากาบ่กินกับน้องโอ้ดีแท้น้องเมี่ยงของปลาอันนี้ดิ ปล่าโอ้โหประเด็กเก่งเอ่งเก่งเก่งเก่งนี่มียังน้ำตาลอันนี้มียังน้ำมันน้ำมันยังโอ้โหน้ำมันใช้รถมันบ่มวยน้ำมันยังจ้ะน้ำมันพืชโอเคถูกต้องถูกต้องเก่งเก่งอันนี้มียังปิ้งนัวใส่ใส่ลาย เชลลยเป็นร้อยผูเวนว่าเชลลัยเชียบลายเชลลยเป็นร้อยโอเคนไากน่กนมีเนี่ยน่ากินยินเนี่ยอย่างเี้ยอันนี้มียังอโหอ่านภาษาไทยก็ได้น้ำปลาอันนี้มียังฮะยำยำ anh <Nhạc> em ừm em ừm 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 kinh nó ừm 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 anh em ừm em ừm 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 thử đây chị bâng à chị bâng xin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  bâng Ăn bâng xin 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 bâng เอาไม่แอนนาตูมีกับน้องเจ้ากินแล้วต่นี่ไฟชราเซลนี่เจ้าเห็ดเป็นบ่เห็ดเป็นบ่โอ้ยกิ่งแท้แมนบ่เลยเห็ดเป็นบ่โบหูคือกันโอ้เมนบ่เอาแตกเต็มยังไงมันเป็นยังไงอ่ะมันแตกมันเบนมัน นี่ไปหอยไปนี้จะใครทิมีหรือบ่นี่เด้อไปหอยไปใช้จะจากหอยไปใช้ลูกจะจากหอยไปใช้ไปยื่นจู่ไพ่นี่บ่หอยไปนี่ได้บ่น่าจะเอาเมียนก่อนแล้วก็ตอนคามทาอย่าคนหลักบุรุกแมียนเมียนเรื่องการทาโอเคโอเคคนขี้รักหลายบ่ เอาไวกองก็ได้นาะผูไป็นี้นด้หุ่งลยฮอมันหุงอลตอนน้มันรดจรรุนนี่ตัวเจียวคักเลหุ่งเลยเนนนอนจะตัดี่หอกนาะเพราเราเพ่ช่วยใช้ไพตากเหยดยแม่เลยเพราะว่าเอาเพงนี้ไปตากเหร็ยแอ่ะแกใส่ไดล้วครูคิวเคยซื้อมาให้ อีเปิดหมดไว้ก่อนนี่ยนะโอเคอ่ะอ่ะกระชั้นระบายเอาไว้อันนี้ใหนนี้เอาไปเด้อเจะเอาไว้ในเฮือนนกเด้อเป็นคนขี่หลักเด้อเอาไปไปบ้านอืมเอามาโอเคอโอเคอ่าออามีแต่เครื่องอันนี้น่ะอันตัวไฟนี่น่ะเป็นของเอ้ยอันน,นเป็นป้าปันนี่ก็แม่ป้าเวียงคำ แล้วก็เข้ากับนกนเนื้อกินนี่เป็นของเอื้อเจสิก้าพร้อมทีมงานเพิ่นเด้อร์ผัอีลาขอมุคคอกอนนะขอบใจเพิ่อนในโลกูกบ่อชนาขอบใจผู้ใหญ่เพิ่อนเด้อเฮยูด้อีหงไยู่ดีมีแฮงเอเรัมเฮลูไวเเฮลูไยมีแหงอืมสาธุโอ้เกง่งเก่งเก่งเก่งอืมก็ลองเอาเต่งแจเงินมาให้เรากันอ่าไว้ไว้ไปซื้อ ไปซื้อกินเด้ออ่าขไปในบ้านแต่จะซื้อยังจะาโอเคแบบโอ้จจะไปซื้อยังเงินไ่ซื้อยังขเหนแม่เฮ้มยเออจ้าบอยากกินมะถุลกอาไ้แล้เ่อาไ้ให้แม่เออไม่ซื้อเปิงัวเห้แมยซืเปิงงัวเรียเปิงงัวขอเอามาให้เดียดอ่ามันเบิดอย่างมันเบิดโอ้คือดีแท้เจ้าของบปอยากกินขนมไม่ถลก bà nó bé thật là vào các bạn phải biết còn đơ và gì đâu đơ sử đơ à, mưa nào miêu cả chứ về màn hình mày đơ sử dụng sử dụng đúng lại sử dụng đúng không Đó, mưa ok <laughs> à thì nào người nào à đường thang to còn hơn cái cây đi liệu thì nó cũng đất bao không may còn đấy. อย no! ู่คนเดียวเนาะอยู่ในป่าในดอนไปอีตนเด้กี่น้องเด้เด็กชายจังใดน้อไปเดินทางก็ข้าวเหนียวกันได้แล้วขอไว้ในเฮือนในชานอืมดีใจบ่ลูกได้เรื่องจื้อบ่เพิ่นเมือนไผ่สื้อยังโดยซื้อลุงเตียงทองเด้อเพิ่นมาแต่ไกล้เพื่นได้ลูกมาแต่สวรรค์ขตดเพื่นได้ มนันนี่พาเพื่อนมาหาลูกเพราะว่ายานลูกบบมีเขากินบบมีอาหารการกินเพราะว่าบด้มาหาลูกโดนแล้วม้นนี่ก็เลยพาทางทีมงานเบาเตียงทองเพิ่มมาดีใจเนาะได้หลายอย่างเนาะเก่งเก่งเก่งเป็นเด็กดีเนะมือนาถหากว่าไอ้ได้มาอาจจะได้มาเยี่ยมยามไม่เนาะ โดยเอาขอบอกคอบใจผมได้หบใจลายๆโดย,โ,ดยโอเคพี่น้องเนาะกับสำหรับคลิปนี้กัจะประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลยกับเป็นมือในโอกาสดีพี่น้องเ่ว่าคูดอยได้พาคือทางบ่าวเทียงทองมาหานนองตุนตอกเพื่อีว่วามียังี่ว่าจะซวยเรือก,กันได้กับซวยเรือกันไปแบบนี้พี่น้องเลยเนาะกับจะประมาณนี้พี่น้องเนาะกับเมื่อกี้บ่าวเทียงต้องก็ เอามาให้หลายเสียงลายยางเืเจอพี่น้องเนาะบ่าว่าจะเป็นไฟเป็นขนมเป็นข้าวเนาะกะสุดท้ายกะบ่มียนืงหลายพี่น้องเนาะมีแต่คำขอ้บอ,ขอบ่รวข้ใจเนาะก็คือผู้ใหญ่ใช้บุญจากซองของบ่าวเตียงทอกเนาะที่ว่าเอาเข้าไปอาหารแห้งแล้วก็ไฟโซลาเซลล์มาให้น้องเล่นทอในครั้งนี้เนาะกะขอให้เพิินจงอยู่ดีมีเฮอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทั้งสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทั้งเงินคำ นอนหลับกับคอยได้เงนินหมื่นนอนตื่นกับคอยได้งเงินแสนแบน้นมือกับคอยได้เงินล้านเนาะสาธุไปหน่อยโอเคสำหรับคลิปนี้คุณดอยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็คอยพบกันในคลิปต่อไปสบายดี